ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเหล่าผู้พิทักษ์จากมาเวล ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย และหลงใหลในแฟชั่น คุณต้องไม่พลาดกับไอเทมพิเศษชิ้นนี้ 29 Shopping ขอนำเสนอ เสื้อกีฬา FBT ดีไซน์ลิขสิทธิ์แท้จากดิสนีย์มาเวลมาพร้อมการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก 3 คาแรคเตอร์นักสู้สุดอัจฉริยะ แห่งจักรวาลมาเวล ชุดเกราะมหาประลัย Iron Man ยักษ์เขียวจอมพลัง ฮัก เด็กหนุ่มพลังแมงมุม Spiderman สวมใส่สบาย คล่องตัว ไม่เสียดสี ระบายอากาศได้ดี มาปลุกพลังยอดมนุษย์ในตัวคุณ จะใส่เที่ยวหรือใส่ออกกำลังกาย ก็เท่ ดูดี เต็มที่ได้ทุกกิจกรรม เสื้อกีฬา FBT ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์มาเวลทั้ง Iron Man Hulk และ Spiderman จากราคาปกติตัวละ 399 บาท แต่เพื่อแฟน ๆ ของเหล่าคาแรคเตอร์มาเวลเราขอมอบเซตโปรโมชั่นสุดพิเศษ ให้คุณได้เป็นเจ้าของเสื้อกีฬา FBT 3 ตัว 3 คาแรคเตอร์ จากราคาเต็ม 1,197 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง 1,150 บาทเท่านั้น ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว โทรเลย 02 100 7066 29 ช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์